สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ นำพระสมเด็จวัดระฆังมาให้รับชมกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนแรกเราพยายามจะแกะกรอบ ทองออกมาใช่ไหมคะ แกะออกเสร็จแล้ว ทีนี้ มันก็จะเหลือกรอบพลาสติกข้างใน คือไม่รู้จริงๆ ทีนี้แกะไม่ได้ค่ะ แกะต่อไม่ได้แหละ กลัว พระจะเสียหายค่ะเนี่ยค่ะ มันแตกในก็เลยหยุดอยู่แค่นี้ เนี่ยค่ะ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ อันนี้พิมพ์ใหญ่นี่ให้ชมกันเลยใกล้ๆเนี่ยค่ะ นี่เลยจ้ะใน สวยนะคะเนี่ยค่ะ ขอบก็จะเห็นแค่นี้เพราะว่าตรงนี้ยังไม่ได้แบบเปลือยออกมานะคะ อันนี้ด้านหลังอะ ให้ชมด้านหลังก่อนนะคะ สวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้แบบ พ่อห่วงมาก แต่ให้เรามาแล้ว นี่เราก็เลยเอามาอัดคลิปให้ชมกันเลยค่ะ สวยสวยสวยจริงๆค่ะองค์นี้ สมเด็จวัดระฆังนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลย จริงๆอยากจะส่องมวลสารให้ดูนะ มาดูก่อนค่ะ พยายามก่อนว่าได้ไหม ได้อยู่นะคะ ได้อยู่จ้า นี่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  นี่เลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ อ่ะ มวลสารให้เห็นกันเลยค่ะ ว่าองค์นี้แบบ งามแค่ไหน จะเอาไปใส่กรอบใหม่อยู่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ นี่คือด้านหลังเลย นี่ค่ะ โอ้ย เนื้อสวยมากค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยจ้ะ นี่ เราก็พกอย่างนี้ทุกวันค่ะ นี่เลยค่ะ คืองามมากค่ะ งามจริงๆเลย นี่ ส่องเนื้อให้ดูกันเลยค่ะ จริงๆถ้าแกะเป็นนะคะ อยากจะแกะออกมาเหมือนกันแต่แบบ กลัวพระเสียหายค่ะ ก็เลยไม่กล้าแกะ เอาเท่านี้ก่อน นี่ค่ะ สมเด็จวัดระฆังนะคะ นี่เลยจ้า นี่แหละค่ะ สวยๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ ให้ได้รับชมกันเลยค่ะ นี่นะคะ งามมากค่ะองค์นี้ งามจริงๆค่ะ นี่ นี่ค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ